วันนี้พี่บอสขาช่วงนี้มีเทรนทานช็อกโกแลตเพื่อสุขภาพมาเยอะมากเลย
ครับ
และหลายๆคนนะคะก็มีคำถามว่า ช็อกโกแลตแท้ค่ะทำจากอะไรกันบ้างมันคืออะไร
ก็คือมันเป็นคำถามที่เขาเกิด มีคนถามเยอะมากว่าอะไรเรียกช็อกโกแลตแท้อะไรเรียกช็อกโกแลตปลอมถูกป่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่ามันไม่มีหรอกแท้หรือปลอม
ใช่ ใช่ค่ะ อ้าวเหรอคะ
มันจะมีแท้ปลอมได้ไงก็ในเมื่อช็อกโกแลตก็คือช็อกโกแลตถูกป่ะ
อ๋อ
เหมือนออกกำลังพูดว่าข้าวปลอม ข้าวปลอมมีปะ
<laughs> ไม่มีแต่ไข่ปลอมมีนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีว่ะมียุคหนึ่งเขาทำข้าวปลอมว่ะ
จริงเหรอ
ทำจากแป้งอะไรเงี้ยข้าวปลอมนะเอาเป็นว่าจริงๆมันไม่ช็อกโกแลตปลอมหรอกมันมีแต่ช็อกโกแลตที่เปอร์เซ็นต์ช็อกโกแลตน้อยจัด
ค่ะ อื
คนไทยอ่ะเรียกช็อกโกแลตปลอมอ่ะหมายถึงช็อกโกแลตที่มีเปอร์เซ็นต์ช็อกโกแลตต่ำมากๆครับ
ม อ๋อ
ก็คือถ้าเปอร์เซ็นต์ช็อกโกแลตต่ำมากๆเนี่ยคนไทยจะเรียกว่าช็อกโกแลตปลอมนั่นเอง
อ๋อแล้วเกณฑ์ความต่ำมันจะอยู่ที่ประมาณที่เท่าไหร่เหรอคะ
โดยมากจริงๆมันมีกฎหมายด้วยนะแต่ว่าคนไม่รู้ว่าจริงๆถ้ามันต่ำกว่าแบบ20อย่างเงี้ยเขาจะไม่เรียกว่าช็อกโกแลตแหละเขาจะเรียกว่าขนมปรุงแต่งหรือช็อกโกแลตอะไรเงี้ยสมมติว่ามันต่ำกว่า
อ้าวเหรอ ค่ะ อ๋อ
20% ของอัตราส่วนทั้งหมดอะไรเงี้ยเนาะแต่จริงๆแล้วในอุตสาหกรรมช็อกโกแลตมันก็อาจจะซีเรียสกว่านั้นว่าแบบเราอาจจะต้องใส่ช็อกโกแลตให้ถึงประมาณแบบ
ค่ะ
35% อะไรประมาณนี้เราถึงจะเรียกว่ามันเป็นช็อกโกแลตเนาะมันก็เลยเป็นที่มาของช็อกโกแลตที่เขาเรียกกันว่า couverture กับ compound ครับ
อ่า
มันอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของกฎหมายด้วยคือหนึ่งตอนแรกมันเป็นเรื่องของ marketing แต่ไปไปมามันถูกบัญญัติอยู่ในกฎหมายด้วยกฎหมายของอาหารว่าเอ้ยอันนี้นะเรียก
ค่ะ <laughs>
compound นะอันนี้เรียกว่า couverture นะอันนี้เรียกว่าช็อกโกแลตแบบ ขนมปรุงแต่งรสช็อกโกแลต
อื
ไหนเขาก็เลือกคำได้สวยนะว่า
ม
ขนมปรุงแต่งรสช็อกโกแลตไหนคนไทยก็เก่งเอาไปเรียกว่าแบบช็อกโกแลตปลอมโอ้โหพูดซะแบบว่าจบกันเลยเนาะ
เอ๊ะ
แต่จริงๆให้อย่างงี้ลูกอมรสช็อกโกแลตเราก็เรียกช็อกโกแลตปลอมได้ถูกป่ะ
อ่าใช่ค่ะ
เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ช็อกโกแลตมันน้อยมาก
อ๋อ
ก็คือนี่แหละครับคือที่มาของคำว่าช็อกโกแลตแท้ไม่แท้เพราะงั้นมันไม่มีแท้ไม่แท้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาเรียกกันว่าขอซื้อช็อกโกแลตปลอมอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจได้ว่าซื้อช็อกโกแลตที่มันเกรดแบบว่า ช็อกโกแลตต่ำๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไขมันปาล์มเยอะๆกินอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยหวานหวานอย่างเดียวอย่างเงี้ยอันนี้เขาจะเรียกว่าช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลตปลอมนั่นเองครับ
อ่า อืมค่ะแล้วช็อกโกแลตเนี่ยค่ะพี่บอสขา มีประโยชน์ยังไงบ้างคะถ้าเกิดว่าเป็นช็อกโกแลตที่มีเปอร์เซ็นต์เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ละชนิดแตกต่างกันไหมและมีประโยชน์ยังไง
ช็อกโกแลตที่มีเปอร์เซ็นต์เยอะๆมีประโยชน์ไหมต้องบอกว่าแน่นอนอยู่แล้วเนาะเปอร์เซ็นต์ของช็อกโกแลตคืออะไรก่อน
ใช่ค่ะ เปอร์เซ็นต์ของช็อกโกแลตก็คือโกโก้
มากน้อยใช่ไหมมีโกโก้มากมีโกโก้น้อยถูกไหม
ใช่ ใช่
โกโก้มากแปลว่าน้ำตาลมันน้อยลง
อ๋อ
น้ำตาลมันน้อยลงดีกว่าสุขภาพไหมข้อที่ 1ดีแน่นอนครับคือน้ำตาลน้อยลงนะครับถ้าเกิดเรากินโกโก้ที่แบบเปอร์เซ็นต์โกโก้เยอะๆเนาะเพราะจริงๆส่วนที่มันเหลือของช็อกโกแลตอะมักจะเป็นน้ำตาลครับ
ดีค่ะ อ๋อ
สมมติเรากินช็อกโกแลต 54% เงี้ย
ค่ะ
แปลว่าอีก 46% เป็น
เป็นน้ำตาลเป็นอย่างอื่น
น้ำตาลแน่นอน เป็นอย่างอื่นเป็นน้ำตาลคือน้ำตาลแล้วก็มีแบบ 30-40 แน่นอนเพราะงั้นน่ะมันจะกินน้ำตาลเยอะมากแน่นอนกินช็อกโกแลต 100% ดีเรื่องน้ำตาลน้อยลงครับเสร็จปุ๊บตัวช็อกโกแลตเองอะเนาะก็อย่างที่ทุกคนทราบเนาะว่ามันจะมีเรื่องของคุณสมบัติแบบเรียกว่า
อืม
ช่วยในเรื่องของแบบระบบไหลเวียนโลหิต อันนี้เราก็จะท่องๆกันมาอยู่แล้วนะว่ามันมีประโยชน์กินแล้วระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้น บางคนเคลมถึงขั้นว่ากินแล้วแบบลดอาการอัลไซเมอร์อะไรเงี้ย
อ่าแล้วมันลดได้จริงไหมคะ
คือจริงๆมันก็คงได้ นิดนึงอะถึงนึงอะไรเงี้ยมันอาการเดียวกันกับเรากินมะนาวแบบว่าต้านโควิดอะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเออตอนโควิดอ๋อมก็กินมะนาวนะแต่อ๋อมก็เป็น
อันนี้เป็นเรื่องตอนโควิด เนี่ยผมว่ามั่นใจว่าคนไทยทั้งประเทศอะกินมะนาวแต่ว่าก็ยังเป็นโควิดกันอยู่นะคือจริงๆต้องบอกว่าอย่างนี้ถามว่ามะนาวมันช่วยไหม มันช่วยในแง่วิตามินซีแน่นอนร่างกายเราแข็งแรงขึ้นเราก็แบบหายเร็วขึ้นถูกป่ะแต่มันคงไม่ได้สามารถแบบโหฉันกินมะนาวฉันจะไม่เป็นโควิดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีบ้างมันก็กินมะนาวกันทุกคนอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนกินมะนาวกันทุกคนแน่นอนไอ้ต้มยำอะไรก็ยังมีอยู่แล้วซึ่ง
อืมอืม
มันเป็นประโยชน์ประมาณนั้นแหละครับคือประโยชน์ในแง่ว่า แน่นอนทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้นเสถียรขึ้นถ้าเราเปรียบกับเครื่องยนต์ก็อาจจะเหมือนทำให้เครื่องไม่สั่นใช่ไหม
ค่ะ อ่า
แบบว่าเผาไหม้สมบูรณ์ถ้าเป็นรถไฟฟ้าก็ไฟฟ้าไม่ลัดวงจรอะไรเงี้ยไม่ระเบิดอะไรเงี้ยเนาะก็คือเหมือนทำให้แบบว่า เรียกว่าบำรุงดีกว่า
ค่ะ
ก็ประมาณนั้นครับทีนี้ถ้าถามว่า หนึ่งเรื่องสารอาหารนะเนาะสารอาหารเรื่องของไหลเวียนโลหิตมันก็จะมีคนพูดเรื่องว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะ
ค่ะ อื
ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยคืออะไรออมรู้ไหม
ม สารต้านอนุมูลอิสระหนูเห็นในผลิตภัณฑ์ความงามเขาจะช่วยในเรื่องของแบบว่าให้ผิวเต่งตึงอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับก็คือสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่า antioxidant นะครับก็คือ
ค่ะ
สารที่มันเหมือนกับว่าเขาบอกว่ามันช่วยลดการเสื่อมของเซลล์ในร่างกายเรา
อ๋อ
แต่จริงๆไอสารพวกนี้มันก็มีอยู่ในอาหารทั่วไปเนาะอาหารสดอาหารอะไรเงี้ยทั่วไปจริงๆมันก็มีสิ่งนี้อยู่เนาะถ้าเรากินอาหารสดมากๆเนี่ยมันก็จะมีสิ่งเนี้ยก็จะช่วยให้เราแบบว่า
ค่ะ
มันไม่ถึงขั้นชะลอวัยบางคนก็เขาก็แบบจะเคลมเวอร์ว่าโอ๊ยชะลอวัยฮะต้านอนุมูลอิสระชะลอวัยจริงๆมันเป็นแค่การลดความเสื่อมครับให้มันเสื่อมช้าลงเนาะ
อ่า
ถ้าอยากชะลอวัยจริงผมว่าไปคลินิกเร็วกว่า
อ่ะนะอันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ไปคลินิกแล้วก็อย่าลืมกินโกโก้ด้วยทั้งย้อนวัยด้วยชะลอด้วยเป็นไง work เนาะเพราะงั้นเนี่ยจริงๆก็ต้องซื้อโกโก้ไปกินไว้นะครับก็น่าจะมีประโยชน์นะฮะ
อืม อ่ะแล้วจะช่วยในเรื่องของแบบสุขภาพจิตหรืออารมณ์ไหมคะถ้าเกิดว่าชะลอวัยบำรุงร่างกายอย่างนี้แล้วเนี่ย
สุขภาพจิตเนี่ยเรียกว่าเป็นทางอ้อม แต่ว่ามนุษย์เราอยู่ที่ความเชื่อ
อ๋อ ทำไมอะคะ
ก็คือถ้าเราเชื่อว่าเฮ้ยเรากินของที่ดีแล้วเรากินโกโก้แล้วเราจะแบบสุขภาพจิตดีมันก็จะดีครับ
อ่า
เป็นไงแต่อย่างนี้ก่อนระบบไหลเวียนโลหิตแปลว่าอะไรก่อน
<laughs> เป็นระบบไหลเวียนเลือดบำรุงเลือด
บำรุงหัวใจไปถึงสมองถูกป่ะเมื่อระบบไหลเวียนโลหิตเราดีขึ้น
ใช่ค่ะ
เราก็อาจจะแบบใจเย็นขึ้นอารมณ์ดีขึ้นแน่นอนว่ามันส่งผลต่อสุขภาพจิตไหมก็มีส่วนครับแต่มันก็คงไม่ถึงขั้นว่าโหกินแล้วหายเลยอะแต่บางทีกินแล้วหายเลยก็มีนะพี่เห็นหลายคนแบบกินโกโก้แล้วโอ้โหหายเลยสุขภาพจิตดีเลยจริงๆคืออะไรใจมันได้ใจมันได้คือเรารู้สึกว่าเราได้ทำอะไรเพื่อตัวเองแล้วแล้วก็เรารู้สึกว่าเราดูแลตัวเองแล้วสุขภาพจิตเราก็ดีอันนี้ก็ต้องยอมรับว่า มันมีผลมากนะบางทีเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยเรื่องความเชื่อนี่มันเป็นอะไรที่แบบว่า ที่สุดจริงๆอ่ะ
อ่า
อันนี้ผมคิดว่าคนไทยทุกคนเข้าใจดีครับว่าประเทศเราอยู่ด้วยความเชื่อมานานมากนะฮะเพราะงั้นก็ คิดว่าทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ดีอยู่แล้วแหละ <laughs> เพราะงั้นเนี่ยตอนนี้ผมก็เชื่อมั่นมากเลยว่าประเทศเราจะมีอนาคตเนาะตอนนี้ก็เรามีนายกคนใหม่เรียบร้อยแล้ว
<laughs> แบบ แหม กลับมาเรื่องโกโก้แล้วค่ะเราจะไปการเมืองแล้วเราจะไปการเมืองแล้วนะ
เดี๋ยวงานเข้าเนาะไม่เราชมเขาไม่ได้อะไรเลย
อืม
เนาะก็คาดหวังนะครับรอครับรอดูอนาคตประเทศไทยครับ
อืมอ๋อมเห็นพี่บอสพูดถึงเรื่องของช็อกโกแลตแล้วเนี่ยก็เลยอยากรู้ค่ะอันนี้ขอสอบถามเพิ่มเติมค่ะว่าเห็นว่าแบบมันจะมีแบบว่า milk choc dark choc white choc แล้วมันต่างกันยังไงอะคะ
Milk choc dark choc white choc เนาะมันก็จะเกิดจากการที่ว่า1 dark chocolate นี่ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะช็อกโกแลต 100% ก็คือ dark chocolate ถูกไหมเอางี้ก่อนช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต 100%คือ dark choc
100% คือ dark chocolate ก่อนเชื่อไหม
อืมแต่ว่าในตลาดในตลาดช็อกโกแลตแบบยังไม่เคยเห็นช็อกโกแลต100%เลยมีแต่98 90
เหตุผลที่เขาไม่กล้าเคลม 100% เพราะว่ามันอาจจะมีการใส่สารบางอย่างไง
อ๋อ
เขาก็เลย 99.99 อะไรอย่างเงี้ยเหมือนทองคำ 99.99 อะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงๆช็อกโกแลต 100% อ่ะมันขึ้นรูปได้แต่ช็อกโกแลต 100% อ่ะมันไม่สามารถส่งแบบไปทั่วโลกได้โดยที่แบบไม่มีแบบความเสียหายอะไรเงี้ย
อ๋อ
บางทีอ่ะ บริษัทช็อกโกแลตบางทีเขาก็ต้องใส่พวกสารที่เขาเรียกว่าพวกสาร emulsifier เนาะก็คือสารปรุงแต่งอะไรเงี้ยไม่รู้อ๋อมเคยกินพวก
อ่า
ข้าวเซเว่นอะไรอย่างงี้ป่ะ
เคยค่ะ
โอ้โหนี่พี่แฟนพันธุ์แท้ข้าวเวฟข้าวเซเว่นเนาะทุกคนผมว่าคนไทยทุกคนเป็น
เข้าเวฟ เอากับเอาก็เป็นเอาก็เป็น
FC เนาะข้าวแบบข้าวเซเว่นอ่ะเป็นไง
หิวหิวหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
ดูตัว emulsifier ป่ะ ประมาณแบบ
ไม่เคยดูเลย
4-5 ตัวถึง10 ตัว
เขาใส่ด้วยเหรอคะ
ก็เนี่ยเห็นป่ะ เบื้องหลังความอร่อยเนาะก็แต่จริงๆ emulsifier เป็นอาหารเป็นเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสารที่แบบว่าช่วยคงตัวช่วยการให้ตัวอาหารมันแบบมีความแบบ เสถียรอะไรเงี้ยครับซึ่งหลายตัวไม่เป็นอันตรายนะหลายตัวเป็นสารธรรมชาติ
อ
แต่หลายตัวก็ไม่ใช่สารธรรมชาติพามเอาเป็นว่านั่นแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมในตัวช็อกโกแลตเนี่ยเขาถึงแบบบางทีเขาไม่ค่อยเค็ม
ืม <laughs>
100% กันเพราะว่ามันจะมีการปรับปรุงรสชาตินิดนึงมีการทำให้ มันละลายแบบอยู่ตัวหน่อยละลายแบบยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าสารพวกเนี้ยใส่อยู่ในนั้นด้วย
อ๋อ
บางตัวดีบางตัวก็เฉยๆเราไม่กล้าไปว่าว่าไม่ดีนะเดี๋ยวเขาไม่กล้ากินช็อกโกแลตแต่ช็อกโกแลตเราคือเพียวๆคือไม่มีไม่ปรุง
โห
เพราะอะไรไม่มีตังค์ปรุง แพงไม่ซื้อมาใช้
เดี๋ยวนะช็อกโกแลตเราตัวที่เป็น
เดี๋ยวนะ
cacao mass หรือเปล่าคะใช่ตัวนั้นไหม
ตัว cacao mass อย่างของเราอย่างเงี้ยถ้า cacao mass 100% ช็อกโกแลต 100% เนี่ยก็คือจะเป็นพวกไม่ปรุงแต่งเลย
อ
cacao mass เราเป็น
ืม
natural ด้วยก็ต้องสังเกตดีๆนะครับว่ามันจะมีช็อกโกแลตจริงๆมันมี2ชนิดนะมันจะมี natural กับจะมี
ค่ะ
Dutch ถ้าเราเห็นว่า Dutch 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 ทั้งหลายแหล่คือมันไม่ใช่ชื่อแบรนด์หรือมันไม่ใช่ชื่อ marketing นะ <laughs> แต่มันเป็นการแบบแจ้งลูกค้าคือมันเป็นเงื่อนไขอย่างนี้ครับว่าถ้าเรามีการปรุงแต่ง
ค่ะ
เราต้องแจ้งลูกค้า เราต้องแจ้งว่ามันเป็น Dutch process
ค่ะ
Dutch process เนี่ยมันหมายถึงว่ามันมีการแบบว่าปรับปรุงนิดนึงให้ค่า pH มันมีความเป็นด่างสมมติว่าถ้ามันเป็นกรดมากๆมันก็จะเปรี้ยวไปหรือแบบรสชาติมันอาจจะไม่ smooth รสชาติมันอาจจะไม่ได้เข้มจัดอะไรเงี้ยครับอันนั้นอ่ะคือที่มาว่าทำไมอ่ะ Dutch process เขาถึงต้องแจ้งอยู่ใน label ของสินค้าทุกชนิดเลย
อืม
บางคนเข้าใจบอกโอ้โหเนี่ยมาจากเนเธอร์แลนด์แน่เลยมาจากดัตช์อะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่ะใช่ ใช่ใช่หนูก็คิดอย่างนั้นนะจริง
จริงๆมันไม่ใช่มันเป็นการแจ้งลูกค้าครับว่าอันนี้ฉันทำ Dutch process นะ
ๆอ๋อ
ก็คือ Dutch process มันก็คือจะเป็น process ที่เขาเรียกว่าอีกอย่างหนึงว่า alkalization ครับมันก็จะมีอยู่ในช็อกโกแลตที่เป็น Dutch process แต่ว่าใน natural chocolate เนี่ยไม่มี
อืม
เราใส่ไม่ได้ถ้าเราใส่อะไรเข้าไปปุ๊บมันจะกลายเป็น Dutch process เลย
อ๋อ
เพราะงั้นเนี่ย natural คือเราก็มาอย่างไงก็มาอย่างนั้นเราเม็ดโกโก้บดมาแล้วก็เสร็จแข็งตัวเรียบร้อยก็คือ natural
อย่างนี้ช็อกโกแลต100%ก็จะมีรสชาติที่อ่อนกว่าช็อกโกแลตดัตช์ใช่ไหมคะ
ดัต100%กับช็อกโกแลต natural 100% ตัวดัตจะต้องมีความเข้มข้นกว่า
ใช่ อ๋อ
ถูกไหมไอตัว natural เนี่ยจะต้องรู้สึกสีอ่อนกว่าบางกว่าติดเปรี้ยวกว่าอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าอย่างนั้นจะเป็น natural
อืมแล้วถ้าเกิดว่าเราจะไปเลือกซื้ออะคะพี่บอส
ครับ
มีคำแนะนำไหมคะว่าจะต้องดูตรงไหนว่าที่มันเป็นแบบว่า natural จริงๆไม่ดัดอะไรอย่าง
จริงๆถ้าเราเลือกซื้อจากผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตส่วนใหญ่ที่แบบเขามาตรฐานนะเขาก็จะแจ้งไว้ใน label ของกล่องตลอดว่า Dutch
ค่ะ
ถ้าเราเจอคำว่า Dutch ก็คือนั่นแหละคือ Dutch process แต่ถ้าเราเขาเคลมว่าเป็นnatural
อ๋อ
pure หรือ specialty อย่างเงี้ย
ค่ะ
อันเนี้ยก็แสดงว่ามันเป็น ตัว natural จริงแต่ระวังนะบางทีมันมี
อ๋อ
natural make Dutch process
เออใช่หนูเคยเจอ ใช่ใช่ค่ะ
บอกว่าทำจากธรรมชาติไง
ใช่
แต่ทำ Dutch process นะ อย่างเงี้ยก็ต้องระวังอันนี้ดูมันเป็น trick ก็มันเหมือนว่าอะไรนะน้ำผลไม้ 100% จากน้ำผลไม้เข้มข้นอีกทีหนึ่ง ใช่ป่ะมันเป็นเทคนิคเดียวกันคนทำเนี่ยเขาจะเขียนอย่างนี้ว่า natural ไม่มีอะไรไม่มาจาก natural หรอกถูกป่ะ เพราะงั้นเราดูดีๆนะครับว่า ผลิตจาก natural หรือ natural process นะไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือจุดที่เราอ่ะจำเป็นจะต้องแบบ
ได้เลย
สร้างความแบบแตกต่างดูความแตกต่างอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดวิธีการเก็บรักษาล่ะคะเหมือนกันไหมระหว่างโกโก้ช็อกโกแลต100%กับแบบช็อกโกแลตที่มีส่วนผสมเพิ่มเก็บรักษาเหมือนกันไหมคะ
ก็ถ้าเกิดเป็นพวกช็อกโกแลต 100% เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าช็อกโกแลต 100% เก็บง่ายกว่านะ
อ้าวเหรอคะ
ไม่รู้อ๋อมเคยเก็บน้ำตาลไหม
เคยใส่กล่อง
ถ้าเราเก็บน้ำตาลอยู่ที่บ้านเนี่ยมันหมดอายุเมื่อไหร่
พอถอดถุงออกมาแล้วอ๋อมก็ไม่รู้เลยหมดอายุเมื่อมันละลายหรือเมื่อมดขึ้น
แล้วเราก็ใช้ ตลอดไป
ใช่
จนกว่ามดจะขึ้น
ใช่
บอกเลยว่าจริงๆแล้วโกโก้อายุการเก็บมันคล้ายๆน้ำตาลเลยครับ
เหรอคะ
คือตลอดไปฮะ ถ้ามดไม่กินถ้าแมงไม่กินก่อนแหมก็เวอร์ไปอ่ะต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนอายุการเก็บช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลต 100% นะ
ค่ะ
ถ้ามันทำได้อย่างมาตรฐานและถูกต้องอะครับมันเก็บได้ไม่น้อยกว่า2ปี
อืม
บางที่ถ้าเก็บดีอยู่ใน condition ที่ดีจริง5ปียังทานได้เลย
โอ
เหมือ้นกับน้ำตาลอะ น้ำตาลเป็นไง
มันก็อยู่
เราเก็บเกิน2ปีอยู่แล้วบางทีบางอันลืม2ปีเสร็จปุ๊บเอามากินเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมฮะ
ใช่ ใช่สีเหมือนเดิม
สีเหมือนเดิมรสชาติเหมือนเดิมถ้าไม่โดนมดกิน
ใช่
โน้ตบางทีต้องไปเขี่ยมดออกไปจากน้ำตาลก่อนโกโก้ก็เหมือนกันต้องเขี่ยแมลงออกไปก่อนนะบางทีแมลงมันก็ไปทำรังนะ ถ้าเกิดใครเคยเก็บโกโก้นานจะรู้นะครับว่ามันจะมีแมลงบางชนิดอ่ะมันจะไปแบบไปทำรังแล้วก็ข้างในก็คือเป็นรังมดเหมือนแบบรังมดอยู่ข้างในเล
โอ
ย
้
ซึ่งอันนั้นก็ทิ้งไปเถอะนะไม่ต้องกินหรอกมันแบบมันโดนแมลงกินไปหมดละ
ใช่ใช่ใช่แบ่งให้เขาไป
ยก แบ่งไปเลย ก็ประมาณนี้ครับก็คือต้องบอกว่าถามว่าเก็บได้นานมากถ้าเป็นช็อกโกแลต
<laughs>
100% นะเอาคุยกัน
ค่ะ
100% ก่อนหรือช็อกโกแลต 70% แท้ๆเนี่ย ช็อกโกแลต 70% ที่มีแค่น้ำตาลก็เก็บได้นานเพราะเมื่อกี้เราคุยว่าอะไร น้ำตาลเก็บได้หลายปี
ใช่ค่ะน้ำก็เก็บได้
ช็อกโกแลตก็เก็บได้หลายปี
เก็บได้หลายปีเหมือนกัน
ก็แปลว่าถ้าเรามีแค่ช็อกโกแลตกับน้ำตาลก็คือเก็บได้หลายปีเหมือนเดิมโอเคนะครับตัวนี้แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่มันเป็นช็อกโกแลต
เก็บได้หลายปี โอ้
milk มีนมเป็น white chocolate เป็น milk chocolate อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเก็บได้แค่ปีเดียวครับ
ปีเดียวเองเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่านมมันเสียก่อน
อ๋อ
ก็คือเนี่ยเลยเหตุผลว่าทำไมคนน่ะถึงชอบแบบเก็บ dark chocolate กันมากกว่าที่จะเก็บเป็นในรูปของพวก milk chocolate white chocolate เพราะว่ามันมีโอกาสเสียนั่นเอง
อื
แล้วก็ถ้า milk chocolate white chocolate รบกวนเอาเข้าตู้เย็นด้วยนะครับ
ม
<laughs> เดี๋ยวอากาศเมืองไทยที่บอกว่าเสียแน่นอนนะแต่อากาศเมืองนอกเขาไม่เสียแกเขาบอกว่าไม่ต้องอยู่ตู้เย็นก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็น milk เป็น white เนี่ยอยู่เมืองไทยก็ต้องอยู่ตู้เย็น
เอาพี่บอสค่ะถ้าอย่างนั้นถ้าสมมติว่าเราซื้อช็อกโกแลตแท้100%มาแล้วตอนมาถึงเราแล้วเนี่ยมันละลายอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราเอาไปแช่ตู้เย็นอย่างเงี้ยอายุการใช้งานมันจะน้อยลงไหมอ่ะ
อายุการใช้งานไม่เกี่ยวเลยครับถ้าเกิดมันละลายมาก่อนใช่ไหมมันไม่เกี่ยวเลยกับอายุแบบการกินการใช้งาน
ใช่
มันเกี่ยวแค่รูปทรงกับความรู้สึกแบบ texture มันจะเปลี่ยนเหมือนถ้าอ๋อมกินไอติมละลายแล้วอะเป็นไง
มันก็รสชาติเปลี่ยน
โอ้โหสุดปังกลายเป็นน้ำแข็งใสใช่ไหม
เออใช่
อาการเดียวกันครับช็อกโกแลตที่มันละลายแล้วแล้วมันขึ้นรูปไม่ดีเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันอาจจะแบบมี texture แบบแห้งๆกระด้างกระด้างป่นๆซึ่งมันอาจจะรู้สึกไม่อร่อยเหมือนเดิม
แต่ว่า
แต่บางคนก็อร่อยเหมือนเดิมครับ <laughs> มันอยู่ที่คนนะคือบางคนกินบอกเอออร่อยเหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยนี่ ก็โอเคผมยินดีด้วย
ไม่เพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันปกติมันต้องแข็งนี่แล้วมาถึงเรามันละลายแล้วถ้ามันกลับไปแข็งใหม่อายุการใช้งานมันจะสั้นลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยสารอาหารมันจะหายไปหรือเปล่าเพราะมันโดนความร้อนละลาย
อ่ะ คำตอบคืออายุไม่สั้นลงสารอาหารไม่ได้สั้นลง แต่
อ๋อ
สารอาหารไม่ได้น้อยลงไม่ใช่สั้นลงไม่ได้สารอาหารไม่ได้น้อยลงสารอาหารไม่ได้น้อยลงแต่
<laughs> ไม่ได้น้อยลง
แค่ texture มันไม่ดีเพราะงั้นเราต้องทำละลายใหม่แล้วก็ตั้งใจขึ้นรูปมันก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมครับ
อืม
ซึ่ง ผมว่า 99.999% ไม่มีใครมานั่งละลายใหม่หรอก
ไม่หนูก็ไม่ละลายใหม่
เนอะ ก็กินไปเลยแหละกินไปเลยมันมีแค่คนที่เอาไปทำต่อถึงมาละลายใหม่แต่ว่าถ้าเกิดเรากินก็กินไปเลยแต่ถ้าเป็นร้านค้านะครับมันก็เก็บได้ไง เราก็ไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะแบบละลายอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราก็มาละลายใหม่แล้วก็ค่อยแบบเสิร์ฟลูกค้าอะไรเงี้ย
อ๋อ
นะ เหมือนในโรงแรมเขาทำอย่างเงี้ยเขาละลายไม่รู้กี่รอบ ที่อยู่บนน้ำพุอ่ะแซบแซบ
<laughs>
ประมาณนั้นแหละ
ละพอพูดถึงเรื่องน้ำพุนี่หนูนึกถึงแบบ ละที่เป็นฟองดูเลยนะคะที่เขาแบบว่าแบบเป็นฟองดู
น้ำพุนั่นแหละไม่รู้วนอยู่กี่วิเป็นไง สุดยอด <laughs> เดี๋ยวทุกคนจะไม่กล้ากินฟองดูจริงๆมันดีมันปลอดภัยนะครับแจ้งก่อนว่ามันปลอดภัยนะแต่มันก็แค่ว่าจริงๆมันใช้วนกันได้
<laughs> อ๋อมก็
มันสามารถละลายใหม่ได้หลายรอบครับ
แต่ว่าเขาเก่งมากเลยนะคะที่แบบว่าแบบเอาขึ้นไปแล้วลงมาได้โดยที่มันไม่แข็งเลยอะ
อ่า ก็มันก็จะมีเทคนิคอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยเชฟเขาก็จะมีสูตรมีอะไรของเขาที่ทำให้รสชาติมันแบบดีแล้วก็
ใช่
texture ดีนะครับ
อืมแล้วเป็นไปได้ไหมคะว่าแบบฟองดูแบบนั้นนะเขาจะใช้แบบว่ามิ้ว
มันใช้ได้หมดครับไม่ว่าจะเป็น dark chocolate เป็น milk chocolate เป็น white chocolate ใช้ได้หมดเลยเราถึงเห็นฟองดูทุกสีเลยไงบางที
อ๋อ อ๋อ
นี่แสดงว่าไม่ค่อยไปกิน afternoon tea เลยไม่รู้
ได้ใช่
เป็นคนประหยัดเนาะเปล่าหรอกที่จริงคืออ๋อมบอกว่ากินช็อกโกแลตที่นี่คือเบื่อแล้ว
ใช่
คือคนกินช็อกโกแลตก็คือแบบพอกันละช็อกโกแลตอะไรกันเนาะให้ไปกินเค้กช็อกโกแลตนี่ก็
ใช่
ดีใจยิ้มแห้ง ยิ้มแห้งๆนิดนึง
ใช่แล้วล่ะค่ะเอาล่ะค่ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะมองหาช็อกโกแลตอยู่ไม่ว่าจะเป็นทั้ง compound ทั้ง couverture แล้วก็ช็อกโกแลตแท้ 100% เราก็มีขายด้วยเนาะ
ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะเอาล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะผมเชื่อว่าทุกๆท่านนะคะได้ความรู้กันไปเยอะมากเลยค่ะพี่บอสค่ะ
ครับ
มีอะไรจะ tie-in ไหมคะวันนี้
ก็อย่าลืมนะครับ Chocolasia เนี่ยก็จะมีพวกผงโกโก้ทั้ง natural ทั้ง Dutch นะครับอยู่ที่การใช้งานเนาะถ้าเกิดใครจะกินเพื่อสุขภาพเอาไปทานเองอะไรเงี้ยอยากได้รสชาติที่มันซับซ้อนอยากได้รสชาติที่มันแบบพิเศษหน่อยอะไรเงี้ยเราก็จะแนะนำเป็น natural process chocolate เนาะก็คือเป็นผงโกโก้
ค่ะ
natural process นะครับหรือว่าเป็น cocoa mass natural เนาะตัวนี้ก็คือจะดีแบบเรียกว่าแบบถ้าเรากินแล้วแรกๆอาจจะรู้สึกแบบ แปลกๆแต่พอเรากินเข้าไปสักพักเราจะรู้สึกว่าจริงๆมันมีรสชาติที่ดีมันมีรสธรรมชาติอะไรเงี้ยเหมือนแรกๆกินผักรู้สึกไม่ค่อยอร่อย
อ่ะ อ่า
กินไปกินมาก็อร่อยขึ้นนิดนึง แต่ก็ feel นั้นก็คือของสุขภาพนะครับมันก็จะประมาณนึงเนาะแต่ก็ อร่อยนะจริงๆส่วนตัวถ้าถามพี่เองพี่กิน natural แต่ว่า ตัว Dutch เนี่ยเขาก็จะเอาไว้ทำขนม
อ
หรือเอาไว้ปืรุงโกโก้
ม
drink ที่มันแบบว่าต้องการรสชาติเข้มข้นเข้มข้นที่มันแบบมีนมมีอะไรเพื่อความแบบ เพื่อความนัวที่มันพอดีอ่ะ จริงๆต้องยอมรับว่า Dutch Process Chocolate เนี่ยมันทำอย่างนั้นได้ดีกว่าซึ่งตัว Dutch เนี่ยเราก็มีคือจำหน่ายเหมือนกันก็เป็นตัว Dutch เนาะของเราก็จริงๆตัวหลักของเราที่เราจะขายเราก็จะมีตัว Natural กับตัว
ได้
Dutch นั่นเองนะครับแล้วก็ตัว
นะคะ
Cocoa Mass นะครับ
ใช่ค่ะสำหรับออมนะคะส่วนตัวแล้วเนี่ยโกโก้แมสเนี่ยนะคะบางทีออมก็เอามาผสมชงกับน้ำใส่ในน้ำร้อนแล้วก็ใช้เครื่องตีปั่นเป็นโกโก้ดื่มอร่อยด้วยเหมือนกันเลย
ใช่ใช่
ใช่แล้วล่ะค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ